<coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ก็ ว่างๆก็เดี๋ยวจะทำคลิป เล่าเรื่องราวต่างๆนะเรื่อง ธรรมชาติที่มีอยู่ในกายในใจเรานี่แหละ เราไม่ต้องไปเล่าให้มัน เรื่องอะไรที่มันแบบพิสดาร ที่มันต้องออก แสวงหาอย่างเงี้ยที่จริง ธรรมะมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆอยู่กับเรานะฮะ ผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาผมเข้าใจระบบของมันดีนะฮะ ก็อยากให้ เพื่อนๆญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาใหม่ก็ได้ฟัง ความจริงฟังสิ่งที่มันมีอยู่กับเรา เราไม่ต้องไปแสวงหาอะไร ฟังผมมาขยายความมาอธิบาย แยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้เรียนรู้ภายในของเรานะฮะ เพราะที่ผ่านมาหลายพันปีมาเนี่ย เราออกแสวงหา หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน คำสอนน่ะตัวเป็นแก่นมันหายไป แล้วเราถูกบิดเบือนให้เราออกแสวงหา หนีจาก โลกสมมุติ แล้วก็ไปหลงยึดธรรมะ นะฮะ เรา ถูกสอนถูกปลูกฝังมาอย่างนี้แล้วก็ถูก เอาอิทธิปาฏิหาริย์เอาเรื่อง ปาฏิหาริย์เรื่องความเชื่อเรื่องอะไรที่มันอยู่นอกเหนือเหตุผลที่มันเป็นแบบ เกินความเป็นจริงนะฮะที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะ เอามาเป็นกรงขัง ก็พูดง่ายๆว่าเอาศาสนามาเป็นเครื่องมือหากินนะควบคุมคน ผมจะบอกว่า เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มานาน ผมมาทำสิ่งนี้มาขยายความเนี่ยผมมาเผยแพร่ความจริงของชีวิตครับ ผมไม่อยากใช้ คำว่าธรรมะ หรือแบบ การปฏิบัติซะจนแบบ ต้องเอาตัวตนไปเป็นนะฮะ ผมไม่อยากใช้คำนี้ผมจะใช้คำว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่กับเรานี่แหละ แต่ด้วยความที่เราถูกปลูกฝังมาถูกสอนมาผิดๆเราก็เลยจินตนาการมโนไปว่ามันเป็นสิ่งอันยิ่งใหญ่มหาศาลเกินมนุษย์อย่างเราผู้ที่ครองเรือนอย่างเงี้ย ฆราวาสผู้ครองเรือนจะเข้าไปถึงจะจับต้องมันได้นะฮะ มันต้องผ่านกระบวนการอย่างนู้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายเนี่ย โดยที่เราอ่ะ ยึดติดในภายนอก ผมจะสมมุติ เดี๋ยว เรามาสมมุติกันเราเองว่า นี่คือการปฏิบัติธรรม แต่ผมบอกว่ามันเป็นธรรมชาตินะฮะ เป็นธรรมชาติที่อยู่กับเราเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรเลยนะฮะ เราสมมุติมันขึ้นมาอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ตีค่าความหมายมันสูงลิ่วจนไปไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง เรามาสมมุติกันเราเองว่านี่คือการปฏิบัติธรรม จะได้ไปนิพพาน พ้นเกิดพ้นตายเนี่ย เรามาสมมุติกันเอาเองแล้วมีการสืบทอดกันมาตลอด จึงมีพิธีกรรมต่างๆนานายึดมั่นถือมั่น จนชีวิตอยู่ยาก ลำบากเอาตัวตนไปเป็นฮะ จะต้องสละนู่นทิ้งนั่น สารพัด คือสละความจริงอะโลกที่มัน ในการดำเนินชีวิตจริงๆ ไอ้การสละนู่นทิ้งนั่นมันเป็นเรื่องภายในฮะ ผมสอนให้สละภายในนะฮะ ไม่ได้การเอาตัวตนไปเป็น ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันยิ่งใหญ่อย่างที่เรา เข้าใจอย่างที่จะต้องหนีไปบวชไป อุทิศตนเดินจงกรมเข้าป่า ไปทรมานร่างกายมันไม่ใช่แบบนั้นเลยฮะ ไม่ใช่แบบเจ้าชายสิทธัตถะทำตอนที่ยังไม่ตรัสรู้นะฮะตอนที่ยังไม่บรรลุแล้วก็ตรัสรู้อ่ะ จนมีพระสูตรมีตำรามีมรรคมีองค์แปดมาถ่ายทอดมาสอนเราเท่าทุกวันเนี้ย นั่นแหละฮะ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นไม่ใช่แบบเจ้าชายสิทธัตถะทำหนีออกจากวังหนีมาฝึกฌานมาทรมานร่างกายตัวเองเราไปทำในเบื้องต้น ของเจ้าชายสิทธัตถะแต่เราไม่ได้ เข้าใจหรือเอาทำหลัง ช่วงที่เป็นพระพุทธเจ้าเอามาสอนคนคือเป็นแก่น นั่นแหละฮะ เราจึงติดอยู่ในระบบของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เนี่ย ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องแบบเนี้ยแค่เนี้ย ย่อลงมาแล้วนะฮะ แต่พระไตรปิฎกเขียน กันเป็น 48,000 พระธรรมขันธ์ซึ่งผมบอกว่าเอาไปโยนทิ้งลงน้ำเนี่ยไม่มีความหมายฮะ มันเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่องเขียนขึ้นมาแล้วเราก็ไปอ่านไปท่องจำตำราให้มันพ้นทุกข์มันไม่พ้นฮะ ท่องจำแล้วก็เอามาคิดมาปรุงต่อว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต ถูกไหม มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย คุณไม่เข้าใจแก่นคำสอนเราไปท่องจำแล้วก็มาพยายาม วิเคราะห์วิจารณ์ที่จะเป็น <coughs> อย่างในหนังสือผมบอกว่า แท้จริงอะธรรมะมันเป็นธรรมชาติเรื่องง่ายๆในเรานี่แหละผมมาทำตรงนี้มาเปิดเผยตรงนี้ มา <coughs> เล่าเรื่องตรงนี้ ให้พวกคุณตื่นรู้ขึ้นมา มาปลุกสติพวกคุณให้ตื่นรู้ไม่ให้หลงออกไป จากสัญญาเดิมๆที่ถูกฝังกันมาเดิมๆเรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์การสร้างสมบารมีจะต้องไปเป็นพระพุทธเจ้าต่อจะไปเป็นพระศรีอาน จะไปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นองค์มหาบารมีเป็นองค์อะไรมันมโนไปเรื่อยเปื่อยไปแล้วเราหลอกกันเองฮะ หลอกลวงกันเองครับ เป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งหมดเลยเราไม่มีวันจบครับเพราะมันคือ ระบบของ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะฮะปรุงแต่งมันขึ้นมาแล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่ นะฮะ พอหลงก็ไปมากๆก็อยากจะไปเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปอยากจะสร้างบารมีหลงภาษาสมมุตินะฮะ พระพุทธเจ้าท่านเรียกมันว่าวัฏฏะ ชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุดตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย ตอนยังไม่ตายก็วนอยู่กับวัฏฏะนี่ของการปรุงแต่ง นึกออกไหมฮะ มโนไปเรื่อยเปื่อย หาวิธีพ้นทุกข์ ปรุงแต่งมันขึ้นมา นี่มันคือธรรมชาติของชีวิตครับเราต้องเข้าใจมันเราต้องเรียนรู้มันภายในเห็นแจ้งความจริงไม่ใช่เอาความคิด ไปทะเยอทะยานคิดอยากที่จะเป็นอย่างที่ความคิดของเราเราต้องถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ก็คือระบบของสังสารวัฏระบบของการปรุงแต่งเนี่ย ตัวอุปทานเนี่ย มันเกิดดับขึ้นมาได้ยังไงฮะ แท้จริงมันไม่เคยมีอะไรนะฮะบนโลกใบนี้ ไม่มีเส้นทางอะไรเลย มันเป็นถูกสร้างขึ้นมาจากตัวมโนทั้งนั้นนะฮะ <coughs> เราติดอยู่ในระบบของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์พุทธะเรียกมันว่าวัฏฏะ <coughs> พระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะเอาตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะดีกว่า เจ้าชายสิทธัตถะแสวงหาตรงเนี้ย <coughs> เพราะถูกเจ้าวัฏฏะตัวเนี้ย หลอกลวง จนพระพุทธเจ้าเนี่ย บรรลุธรรม จาก คำหนึ่งของนางสุชาดาฮะ ทำให้พระองค์ตื่นรู้ขึ้นมา พลิกฉับพลันฮะพลิกความไม่รู้กลายเป็นความรู้ครับ พลิกอวิชชาเป็นวิชานั่นแหละฮะ พลิกจากหลงกลายเป็นรู้ฮะ นั่นแหละฮะ หลงแสวงหากลายเป็นรู้แจ้ง นะครับ พระองค์เดินทางมาตั้งนานนะครับ ไม่มีกูรูในสมัยนั้นน่ะไม่ว่า ครูบาอาจารย์ของท่านทั้งหลายไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์หมดสงสัยได้แต่นางสุชาดาทำให้พระองค์หมดสงสัยหลุดพ้นออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะฮะ พุทธะออกแสวงหาสิ่งนี้ภายนอกด้วยความไม่รู้ เจ้าชายสิทธัตถะ แต่ ที่จริงแล้วมันอยู่ ภายในกาย ของเรากายหนาคืบยาวศอกของเรานี่แหละมันมีอยู่ทุกคนฮะใครที่ไม่ใช่เป็นบ้าเป็นบอ นะฮะ ไม่หูหนวกตาบอดมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง ธรรมชาติภายในเนี่ยเพราะเรามีครบเลยฮะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะ นั่นแหละเรามีหมดเลย แต่เราไม่รู้เพราะถูก ปลูกฝังกันมา เราจึงเชื่อว่ามันเป็นการปฏิบัติธรรม เพื่อการพ้นทุกข์ มันจะต้องเอาตัวไปเป็นต้องแสวงหาแบบเจ้าชายสิทธัตถะทุกประการถูกไหมฮะ ทำไมตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วท่านไม่ไปสอนให้คนทำแบบพระองค์ เห็นไหมฮะ แม้กระทั่งการบวช พระองค์ก็ไม่ได้ไปดึงใครมาบวช เขามาบวชเองเขาขอเองพระองค์ก็ไม่ปฏิเสธ พระองค์ไม่ขัดแย้งใครไม่ปฏิเสธใครนะฮะ นั่นแหละครับ แต่เราถูกสอนมาเราเชื่อว่ามันเป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ เราสืบทอดมาเป็น พันๆปีฮะ เราเชื่ออย่างเงี้ยต้องจังงั้นอย่างนี้ แบบพวกฤาษีฮะ เราถูกสืบทอดมาเป็นพันๆปีแบบพวกฤาษีและพราหมณ์พรหม เราจะอยู่กับโลกแบบไม่ทุกข์ได้ เช่นไรอันนี้คือสิ่งที่ผมเอามาถ่ายทอด ผมจึงจะขยายความ ฟังไปครับ ธรรม ออริจินอลจากพุทธกาล เราจะอยู่สมมุติโดยอยู่กับสมมุติโดยอิสระไม่ยึดภายในเลย ข้างนอกก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ เราไม่ต้องออกแสวงหาอะไร แสวงหาข้างในเนี่ย มีอยู่กับตัวเราทุกคนเพียงแต่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง ผมจะบอกว่าผมเอาธรรมะ ออริจินอล จากพุทธกาลมาเปิดใหม่ทำผมเป็นธรรมเปิดไม่ใช่ทำปิดกั้นตัวเองให้ออกแสวงหาตรงนู้นตรงนี้ มันเป็นเรื่องแบบนี้ฮะ ทุกอย่างมันมีอยู่กับเราหมดเลย อารมณ์ความรู้สึก ความนึกคิด สัญญาความคิดปรุงแต่ง ถูกไหมฮะมันมีอยู่กับเราหมดเลยความสงบความว่างความอิสระอะไรมันมีอยู่กับเราแต่เราถูกสอนให้ไปอีกด้านหนึ่ง ไปอีกมุมหนึ่งคือสอนให้แสวงหาออกไปภายนอก นะฮะมันติดข้องอยู่ตรงนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่หายากไงฮะเพราะมันออกนอกมรรคออกนอกเส้นทางฮะเอาตัวตนไปเป็นฮะไม่ได้อยู่ในมรรคมรรคก็คืออะไรอ่ะการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การไม่ตามอารมณ์ นะฮะการไม่เบียดเบียนซึ่งมันเป็นคุณธรรมประจำใจอยู่ภายในหมดเลยฮะสติ ก็อยู่กับเราสมาธิก็อยู่กับเราฮะ ซึ่งในขณะที่เราอ่ะตั้งใจฟังผมอยู่อย่างเงี้ยผมจะพูดเสมอว่าคุณจะมีสติสมาธิอยู่ในการฟังผมอยู่ความคิดอะไรอ่ะถ้าคุณตั้งใจฟังโน้มเข้ามาฟังอ่ะสมาธิมันยิ่งจะแข็งแรงครับสติมันยิ่งตั้งมั่นมาก แต่ถ้าคุณฟังแบบไม่ได้นั่นมากเท่าไหร่มันก็จะมีความคิดมีอารมณ์ตรงโน้นตรงนี้เข้ามาดึงมาอะไรเป็นเรื่องธรรมดาครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราห้ามมันไม่ได้ฮะ แต่เราการที่เราจะตั้งใจฟังจริงๆเนี่ยโน้มเข้ามาในใจเนี่ยมันจะทำให้เราตื่นรู้ขึ้นมาได้ตื่นรู้จากภายในไม่ใช่ไปแสวงหาจากคนนู้นคนนี้ เมื่อตื่นรู้แล้วเนี่ยตื่นรู้เข้าไปภายในแหละปัญญาเราไม่ถึงเราไม่สามารถที่จะตัวสิ่งสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะถอยให้สุดได้อาจารย์ ก็ต้องปรึกษาอาจารย์ครับผมเป็นคนที่ช่ำชองในระบบตรงนี้ไงฮะ ผมจะบอกพวกคุณนะมันไม่มีพระพุทธเจ้า ที่เราสมมุติขึ้นมาแล้วยึดถือหรอก เจ้าชายสิทธัตถะก็พอตับรอนบรรลุธรรมท่านก็เรียกตัวเองว่าตถาคตไงมันเป็นเช่นนั้นเองนะฮะตถตา ไม่ได้มีพระพุทธเจ้าไม่ได้มีพระมหาบารมีไม่มีโพธิสัตว์ไม่มีอะไรเลยแค่คนคนหนึ่งที่เข้าใจมัน นึกออกไหมครับ ง่ายๆภาษาสมมุติง่ายๆแค่คนคนหนึ่งที่เข้าใจมันแล้ว เข้าใจระบบของมันมีบารมีมีความรู้พิเศษอะ เหนือคนธรรมดา เท่านั้นเอง ความฉลาดเป็นพิเศษแล้วเอามาขยายความถ่ายทอดเอามาปลดล็อกเอามาชี้จุดให้คนอื่นเห็นตามได้เท่านั้นเอง เราเนี่ยมักจะถูกสอนถูกหลอกไอ้พวกอารัชชีเราหลายๆอย่างมันไม่ได้จบไงครับมันปรุงต่อไปมันมโนว่ามันเป็นองค์มหาบารมีบ้างเป็นโพธิสัตว์บ้างเป็นนู่นเป็นนี่ลงมาจากพุทธเกษตร มีส่งลงมานู่นน่ะมันเป็นเรื่องมหากาพย์ครับมันสร้างอิทธิปาฏิหาริย์สร้างความงมงายให้กับเราเราเลยมองตัวเองด้อยค่าครับ เห็นไหม ผมบอกว่า เรามองตัวเองด้อยค่าเพราะเราเชื่อว่าเขาสูงส่งจริงๆนะฮะ นั่นแหละคือปัญหาของเราทั้งหลายผมถึงบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้นะฮะ เราแค่ให้ความเคารพครูบาอาจารย์อย่างผมเนี่ยมาบรรยายธรรมเนี่ย มาอธิบายเรื่องพวกนี้ผมมีความรู้เรื่องพวกนี้ผมก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์คนหนึ่งของพวกคุณ นะฮะ เราควรที่จะมองเห็นจุดตรงนี้แล้ว สนับสนุนครูบาอาจารย์แค่นั้นแหละที่ผมพูดมาตลอดแล้วช่วยกันกอดเกาะกันให้แน่นแล้วขยายเอาความจริงมาขยายอย่าให้คนหลงงมงายต่อไปคนที่เขาหลงบุญหลงบาปนั้นมันเป็นเวรกรรมของเขาแล้วที่เขาหลงอยู่อย่างนั้นต้องปล่อยดึงเขากลับมาไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เราเอาธรรมะตรงนี้ ให้สำหรับคนรุ่นใหม่ๆนะฮะ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า เราคงต้องสนับสนุนต้องช่วยกันฮะ ผมมีจิต ที่จะทำตรงนี้แต่ว่าผมก็ต้องการคนสนับสนุนหนึ่ง เพราะผม ปัจจัยสี่ผมยังขาดอยู่ใช่ไหม แล้วผมก็ต้องทำด้วยต้องหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองไปด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่า ผมก็ต้องกิน ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างค่าเช่า เช่าบ้านเช่าอะไรนะฮะมันต้องมีตรงนี้อยู่ปัจจัยมันยังไม่พอไงฮะ บางคนไม่เข้าใจผมนะครับ ผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นธรรมะผมจะเปลี่ยนแบบใหม่หมดเลยมันเป็นธรรมชาติผมเป็นครูคนหนึ่งผู้สอน ผู้ชี้หนทางหลุดพ้นให้คุณได้ผมเข้าใจระบบมันอย่างแจ่มแจ้ง ผมรู้ทุกซอกทุกมุมของเรื่องภายใน เรื่องสัมมาทิฏฐินะเรื่องการหลุดพ้นนะแต่ถ้าไปเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มันเป็นของพวก มิจฉาทิฏฐิอันนั้นผมไม่รู้ผมไม่ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณต้องไปแบบนั้นแต่ผมบอกเตือนคุณนะ คุณจะหลงเกิดหลงตายแล้วมันเป็นกรรมนะฮะ ถ้าคุณเชื่อเจ้าชายไอ้พระพุทธเจ้านะฮะ คุณจะหลงติดข้องอยู่ในนั้นไม่มีวันเป็นอิสระคุณมีโอกาสชาตินี้ชาติเดียว คุณเปิดใจแค่นั้นนะ สนับสนุนผมแบ่งปันซึ่งกันและกันอย่าอยากได้ฟรีๆเลยฮะธรรมะ อย่าคิดว่า ธรรมะนี่เป็นการมันคุณทำมาเยอะแล้วผมจะบอก นึกออกไหมฮะจงแบ่งปันซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับสนับสนุนกัน ฮะถือว่ามันเป็นธรรมชาติภายในผมเป็นครูคนหนึ่งที่มาอธิบายเรื่องพวกนี้ให้พวกคุณฟังชี้จุด แกะให้คุณได้แล้วกันนะ มันไม่ได้มีอะไรอยู่จริงๆหรอกฮะทุกอย่างเราถูกการปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสมมุติแล้วเรายึดถือ มันไม่ได้มีพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอะไรมันเป็นภาษาที่เรามโนต่อ คนที่พูดอย่างนี้ได้ที่คิดว่าตัวเองเป็นมหาเป็นโพธิสัตว์เป็นองค์มหาบารมีเป็นพระอริยศรีเมตไตรคนพวกนี้มันหลงนะฮะหลงมโน อย่างผมรู้ว่าพอถึงจุดนี้โอ้โหมันพ้นการปรุงแต่งมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นความคิดของเราทั้งนั้นน่ะ ถ้าเราไม่หลงความคิดมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นตถตามันเป็นเช่นนี้เองฮะทุกอย่างมันไม่เที่ยงครับ มันเกิดดับของมันแม้แต่ร่างกายของเราอะรูปงามรูปนามอะมันไม่เที่ยงสักอย่างเลยฮะ ไม่มีอะไรเที่ยงสิ่งที่มันเที่ยงอะ คืออัตตาครับ ที่คุณกำลังเข้าใจมันว่ามันเที่ยงเนี่ยมันมีอยู่จริงมันเป็นอัตตาครับ แม้แต่จักรวาลก็แตกดับครับตามอายุไขของมันฮะ ไม่มีอะไรเที่ยงครับแล้วมนุษย์เล็กๆอย่างเราเนี่ย มันไม่เที่ยงนิพพานก็ไม่ได้มีอยู่จริงครับ นิพพานก็คือการเป็นอิสระหลุดพ้นในชาตินี้ฮะตายแล้วก็แล้วไปเมื่อเราหมดเชื้อแห่งการเกิดแล้วไม่หลงอะไรแล้วฮะคือความหลงของเรานี่ทำให้เราวนอยู่ในวัฏฏะเนี่ยอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็ไปสร้างภพใหม่ต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะ ตามวิบากตามกรรมที่เราทำนะฮะ เพราะเรายึดมั่นถือมั่นอยู่ไงครับ ข้างในภายในอ่ะ ด้านหนึ่งอ่ะด้านลึกๆอ่ะพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตตนังขบวนการกรรมนะฮะ ที่มันเวียนว่ายตายเกิด31ภพภูมิเนี่ย ผมก็ไม่อยากเอาพวกนี้มาพูดนะเท่าไหร่ไงครับ แต่มันต้องเอามาเชื่อมโยงกันผมอยากให้คนแบบไม่ต้องจำอะไรมากมายเอาแค่ตัวเองเนี่ย ถ้าไปจำมามากแล้วมันจะขวางกั้นปัญญาตัวเอง ผมบอกว่าไม่ต้องใช้ภาษาบาลีเลยเราอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบอยู่กับเราอีก100 ปีข้างหน้านี่โลกมันเปลี่ยนไปเนี่ย ภาษาบาลีอะไรมันก็จะเลือนหายไปครับมันจะเป็นธรรมชาติที่เราจะมานั่งคุยกันแบบเนี้ย นะฮะ มานั่งสอนกันชี้ให้เห็นเป้าหมายว่าเราหลงอะไรมันจะเป็นเรื่องแบบนี้เลยผมจะบอกนะ ต่อไปนะมันจะเลือนหายไปหมดเลย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปฮะ คนฉลาดมากเข้าใจมากขึ้นก็จะใช้เรื่องง่ายๆมาพูด นะฮะ มันจะเป็นเรื่องแบบนี้ นั่นแหละฮะโอเคไหมครับ ทุกสิ่ง มันเป็นเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมมาเล่าแค่นี้วันนี้แล้วก็ผมฝากเบอร์โทรของผม 098 341 8644 อ.อิสระนะครับ ใครบันทึกไลน์ผมมันก็จะเด้ง ชื่อผมไอ้เบอร์ผมอะมีอะไรอยากสนทนาธรรมกับอาจารย์ ขอแนวทางแนะนำเบื้องต้นได้นะแต่จะให้ผมไปช่วยปลดล็อกปลดอะไรเนี่ย อันนั้นนอกรอบครับต้องคุยกันอีกยาวโอเคครับงั้นแค่นี้นะครับ สาธุครับสวัสดีครับ